สวัสดีครับแฟนคลับมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมเซลป้ออีกแล้วนะครับเป็นเทศกาลลอยกระทงนะครับเดือนนี้ลอยกระทงนะครับโชว์รูมผมจัดกิจกรรมแจกกระทงนี่นะครับกระทงสวยงามเลยนะครับมีให้เลือกตอนนี้ก็แฟนคลับเอาไปเกือบหมดแล้ว <laughs> วันนี้นะครับจะมาพูดถึงค่าที่ติดแท็กซิ่งนะครับว่าแบบจะออกรถทำไงนะครับแล้วไปทำไงนะครับถึงติดแท็กซิ่งนะครับเนื้อหาวันนี้นะครับมีประโยชน์กับพี่ๆนะครับแน่นอนไปชมกันเลยครับสำหรับปัญหาที่พี่ๆหลายคนนะครับมาหาผมแล้วก็เจอมานะครับนั่นคือติดแท็กซิ่งนะครับซึ่งแท็กซิ่งคืออะไรนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ tracing แต่ว่าเซลล์เนี่ยในไทยเราเนี่ยหรือแบบลูกค้าหลายๆคนนะครับจะเรียกบอกว่าติดแท็กซิ่งแท็กซิ่งนะครับเป็นภาษาแบบง่ายๆแล้วกันเอาง่ายๆคือติดประวัติเครดิตในเรื่องของการเช็คเครดิตหรือยื่นกู้บ่อยเกินไปนั่นเอง ซึ่งมีอะไรบ้างที่ทำให้เราติดแท็กซิ่งได้อย่างแรกเลยนะครับเราเนี่ยมีการยื่นกู้นะครับยื่นกู้รถนะครับไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็แล้วแต่ อันเนี้ยมันจะทำให้เราติดแท็กซิ่ง1ครั้งนะครับหรือบางทีเรายื่นกู้ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือสินเชื่อนะครับธนาคารต่างๆ หรือซื้อรถซื้อบ้านผ่านหรือไม่ผ่านก็แล้วแต่นะครับนับแท็กซิ่ง1ครั้งทันทีนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับอย่างแบงก์กรุงศรีก็จะมีเงื่อนไขคือถ้าเกิดว่าลูกค้าติดแท็กซิ่ง2ครั้งขึ้นไปนะครับนั่นคือติดแท็กซิ่งมากกว่า 1 ครั้งอะไรครับจะมีการ reject ทันที คือไม่รับลูกค้าที่ติดแท็กซิ่งเลยแล้วแท็กซิ่งนอกจากการยื่นกู้แล้วนะครับที่แบบเจอกันเยอะเลยนะครับตอนนี้นะครับนั่นก็คือการเข้าไปกดแอปต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับลูกค้าสามารถเช็ควงเงินกู้ตัวเองได้จากแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Line หรือแอปธนาคารกรุงศรีแอปนู่นแอปนี่นะครับแอปพวกเนี้ยนะครับมันจะลิงก์กับธนาคารกลาง เวลาที่ลูกค้ากดเข้าไปเนี่ยนะครับจะเกิดการติดแท็กซิ่งทันทีนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยกดเป็น 10 รอบกดเป็น 10 แอป กดรวมทั้งยื่นกู้จริงด้วยอะไรเงี้ยพวกนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับลูกค้าจะซื้อรถนะครับอย่าไปกดเล่นนะครับการกดเล่นแอปพวกเนี้ยนับแท็กซิ่ง1ครั้งนะครับหรือแม้กระทั่งแต่ลูกค้าที่ขอเช็คบูโรบ่อยๆเช็คบูโร3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งในรอบ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับแบบเนี้ยก็ไม่ดีนะครับทำให้ลูกค้ามีประวัติเครดิตที่มันกำกวมที่มันไม่ดีแบงก์ก็จะอนุมัติยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันมีวิธีแก้นะครับมันมีวิธีแก้สำหรับลูกค้าที่กดไปแล้วนะครับน้องป้อพี่กดไปแล้ว <laughs> ทำไงดีต้องบอกว่าพวกเนี้ยนะครับมันแก้ได้ด้วยการหยุดกดครับพี่ๆหยุดกดแล้วปล่อยให้เราใช้ชีวิตปกติเลยห้ามกดห้ามยื่นกู้ใดๆทั้งสิ้น 6 เดือนขึ้นไป หลังจากนั้นการติดแท็กซิ่งของเราก็จะหายจากระบบเราก็กลับมาสามารถกู้แล้วก็ซื้อได้เหมือนเดิมสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ติดประวัติเครดิตเสียนะติดแค่แท็กซิ่งแต่สำหรับเสริมให้นิดนึงครับสำหรับลูกค้าที่ติดประวัติเสียนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตค้างบัตรเครดิตผ่อนอยู่หรือโดนฟ้องแล้วกำลังเคลียร์ชำระอยู่นะครับอยากจะซื้อรถติดเครดิตไม่ดีนะครับสามารถซื้อรถได้นะผมทำได้แล้วกันแต่ว่าเงื่อนไขของมันคือลูกค้าต้องมีเงินดาวน์25 หรือ 30%ขึ้นไปของราคารถคิดง่ายๆเลยถ้ารถราคา 1 ล้านบาทก็ประมาณ 300,000 หรือ 250,000 ขึ้นไปประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ออกรถได้แน่นอนที่ไหนทำไม่ได้ผมทำได้ วันนี้ก็ข้อมูลเกี่ยวกับการติดแท็กซิ่งนะครับก็ประมาณนี้ครับคลิปหน้านะครับผมจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ